Thank you. สวัสดีนะคะเพื่อนกับมาพบกับซูซี่โรลลี่ชาแนลเชิญเคยดนะค่ะมือะอมกกะ้อนี้จะพาเพื่อนมากินสเปริฟเ้อรค่ะเพื่อนนี่เห็นบ่ค่ะมื้อนี้กินง่ายๆเนาะค่ะเนาะอันนี้เลยมีหลายอย่างค่ะเพื่อนมาค่ะเพื่อนมากินน้ำกัน On, them, a superfan finds out This is a key witness. From the wonderfully weird to the strangely familiar. A... A a... I don't know how to get away from. We'll reveal how to get the best from your discount shop this holiday season. Join us as we go inside the doll at Christmas. A one, nicer. Welcome, Barbara. Shakespeare. Hmm. Nice one, sure 2020 and Britain mm. has never been more in need of some festive cheer. But with first hands tonight, how do we celebrate our first COVID Christmas? Enter Little, the budget still mm. We go out wanting to buy the best quality for what we can afford. And that's where that's where Lil's bring it to the table literally like if we dinner table. So we can have that treat of some champagne or some salmon. Mm -hmm. They're gonna help us do that. Its strategy is to offer a few killer deals and much, much products. the <laughs> might be really? It's gonna be fun mm -hmm. that gets in there. And then this is where the genius comes. Once we're in there and see a cheap price for one item, there's gonna be other items that think, ah, we can buy that now, we can buy that now. And that's 2019 was the brand's biggest Christmas ever. Turned over jobs by 110 million pounds. Might want to child actually get it. Mmm. Eyes? Mmm. Oh, shy, that's one. ง่ายๆมันดีค่ะเพื่อนบ <c oughs> ังมือก็เมยให้กับเขาเนาะค่ะเพื่อนเนาะกินอยังมันง่ายๆแต่ก็อร่อยอยู่ค่ะเดี๋ยวมาชิมอันนี่บ้างด้วยอันนี้ก็ กุ้งเหมือนกันค่ะแต่เราค้นรสชาติเนะค่ะเนาะกินก็น้ำพัมเพื่อนๆพัมซอสค่ะอืมอร่อยอืม เอามาเบอกันนีกการเผาเพื่อนอันนี้คือเอียงอันนี้กุ้งเหมือนเดิมซื้อมันเป็นแพ็คเะค่ะเพื่อนเอามาโอปเปาอน,นี่ก็กุ้งแต่ว่าคนละรสชาติเผ็ดอยู่นะอืม้ม มาได้ทานเมื่อกี้น้ำกันเอิ้นทุกคนด้วยค่ะเพื่อนอร่อยบรลอันนี้อีกอย่างของแม่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวต้องมาลองอันนี้ไก,ก่บอลด้วยค่ะเพื่อนกาเล็ก e ก b บอล อร่อยอืมอืม ซอสเขาอร่อยอะค่ะเพื่อนบาหวานจนเกินไปเนาะอันนี้เนาะพอดีมากเลยสเ <c oughs> ปริปันนี่สืส้อมาจากอาเซนบุรีค่นเพื่อนอร่อยอะ much nicer than the ones มื่อนี้พอกินเขากินแต่กับเลยาเพื่นันเฉพาะไก่เนี่ยก็เห็ดห้อิมคันเพื่อนไก่ก็สแปรลิปมมนก็เหใหอิมเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ For you, which one doesn't matter, take what you want. Gotcha. Chicken leg, will you try some? Mm -hmm. กินพวกนี้เนาะถามว่าอร่อยบ้างก็อร่อยอ่ะแซ่บอยู่แต่มันบ่อิ่มคือเข่าหันเพื่อชุดติดเข่ากินเข่าจังอิ่มท้องอยู่ท้องกินพวกนี้มันอิ่มอยู่แต่มันมันก็เหมือนเข่าเนาะเนาะแต่เมื่อนี้ประเด้๋ยวประเด้หุงเข่าประได้๋ยวเหตุยังเลยกินง่ไง Nå er jeg lei av å spille. แฟนซื้อสอบสเปรย์ลิปมากด้วยค่นเพื่อนก็ว่าอร่อยซอสน่าอร่อยดีอ่ะเริ่มจะอิ่มแล้วคันเพื่อนก็ได้กินหลายได้คือขเขา่าปกินเขา่าขึ้นินหลายอืม มาได้ค่ะเพื่อนเือีิสนี่สิคริสต์มาสอร์จอร่อยด้วยค่ะเพื่อน เดี๋ยวสูจะล่ามเ,เพื่อนพีเพืเ่อนแค่นี้เนาะคะ่ะเนาะ้าสอบวิดีโอนี้กับฝากกดไลค์ก็แชร์ให้สูได้เลยคะ่ะเดีย๋ยวกลับมาพบกับสูใหม่ในวิดีโอน,นะคะน่ะเนาะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ